วันนี้นะครับเราจะมาทำการติดตามนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของยายลีของเรานะครับว่าชีวิตความอยู่ของเขานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพียงใดมีดีมากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ
ก็
เหมือนเจ๊ตุ่มขึ้นไปทุกวันแล้วนะครับเจ๊ตุ่มอ่าระเบิดเถิดเทิงอะฮะ สวัสดีครับ ตามเข้าสู่ BO YOSHI Channel ครับ
จะเอาหาไปไหนเนี่ยนะ
วันนี้นะฮะเป็นวันที่คุณต่อยไตอักเสบริมตลิ่งนะฮะอย่าไปเอาชื่อเขาสิเขาเป็นคนดูดีมีคุกสกุลเรามันกระถุน
เออ นี่ให้ดูหัวจดเท้าเลยอะ
นี่ วันนี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันที่เป็นจริงนะครับเราจะทำเพื่อแม่และครอบครัวนะครับวันนี้ทุกคนทราบแล้วว่าครัวแม่ลีได้เสร็จแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการติดตามนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของยายลีของเรานะครับว่าชีวิตความอยู่ของเขานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพียงใดมีดีมากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับหรือว่ายังเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนพร้อมกันไหมครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วพี่ยิ้มยังไม่พร้อมนะครับ พร้อมครับพร้อมครับไปครับไปเชิญครับ โอ้โหนี่อยู่พอดีเลยครับวันนี้เราบุกบ้านแม่ลีแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับเธอนั้นกำลังล้างชามอยู่ครับแต่งตัวดูนี่ดูการแต่งตัวไป
เธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลในยามนี้เธอช่างงามกว่าใคร ดัง
ไม่ไม่ได้ตั้งตัวกำลังตั้งอยู่เนี่ย
โอ้โห หน้าตาแต่งหน้าพร้อมมาเลยนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับคุณอารีครับเดี๋ยว
แต่งตรงไหนเนี่ย แต่งตรงไหนแล้วคนมันสวย
สวัสดีคุณอารีก่อนนะครับ กับผมไตอักเสบ <laughs> มันไม่ไม่กล้าเล่นชื่อเขาเยอะเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
ใส่พบเพชรพุทธ เอออย่าไปกล่าวถึงเขาเลย
เออวันนี้นะครับจะพามารีวิวครัวทั้งหมดหลังจากที่เสร็จแล้วเริ่มจากกระทะมาเลยนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับคุณอารีครับผม
เป็นไง
กะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่าฮะ
โอ้เป็นไงหลังจากที่แม่ลีได้ครัวใหม่ตามฝันแล้วคุณภาพชีวิตคุณคุณอารีดีขึ้นไหมครับ
อร่อย อร่อยไหม
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวทำไมขำอ่ะ
ทำไมขำวะเนี่ย
เออ
ฮะ
มันยังไงวะตัว
คือยังไงครับคือเหมือนเดิมใช่ไหมครับหรือจะได้ทุบทิ้งนะครับ เออ
นั่นแหละสิ
ดูการแต่งตัวนะครับ
ก็
เหมือนเจ๊ตุ่มขึ้นไปทุกวันแล้วนะครับเจ๊ตุ่มอ่าระเบิดเถิดเทิงอะฮะ
ก็ชุดมันใหญ่
นี่เนี่ยตรงนี้เลยนะครับเจ๊ตุ่มนะครับ
นี่ดูการแต่งตัวของแม่
นี่นะคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะตรงไหนเป็นอะไรยังไงมั่งไหนไหนลองอ่าบอกให้
สองแล้วดู
เอฟ ซีทางบ้านได้รู้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ตัก
อ๋อนี่ทางร้านเหล้าสั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณต่อยนะครับจะขอไปเสิร์ฟเองเลยนะครับเรากลับมาที่ครัวแม่ลีอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อัปเดตเป็นการอัปเดตว่า
อัปเดตครั้งสุดท้ายแล้วเราจะไม่ถ่าย
ใช่แล้ว
พร่ำเพรื่ออีกต่อไปแล้วนะครับ
อีพี นี้เป็น อี พี สุดท้ายเพราะว่าครัวครัวแม่ที่เราได้ทำกันไปเสร็จสมบูรณ์
อีพีสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
สมบูรณ์
แล้
เย้
วเย แล้วตัวจะชูทำไมอ่ะ
สมควร
ก็เราต้องเย่ไง อะไรเป็นอะไรบ้างอ่ะไหนรีวิวให้คนทางบ้านได้ดูหน่อยก่อนที่เราจะไปรีวิวครัวหลักแสนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไหน
ไหนไหน
ที่ครัวหลังบ้านคือแถบนี้ก็คือมีเตาใบเก่าๆของเราไง
อ่าเราเรายัง
อันนี้คือเราอนุรักษ์ของเราไว้
คงเตาไว้นะครับ
อ่า เตาเก่าเตาแก๊ส
ต่อมาอ๋อ
ถังแก๊ส
เตาเตาแก๊สนี่
ถังแก๊ส ถังแก๊ส
ได้ข่าวว่าครั้งที่แล้วคือ
เข้าไม่ได้อ่า
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ตอนนี้ทางพ่อเขาได้แก้ให้แล้ว
ตะ ตอนนี้ก็เจาะรูแล้วค่ะ
ขุดหลุมลงไปฝังถังแม่งเลยนะฮะ
อ่ะแล้วก็มารีวิวเครื่องปรุง
นี่เครื่องปรุงทำไมคุณถึงต้องมีน้ำปลาสองขวดสามขวดสี่ขวดห้าขวดครับผม
เครื่องปรุง
น้ำมันพืชสามขวด
ก็ คืออย่างนี้เค็มอย่างนี้ไม่เค็ม
อ้าวน้ำปลาไม่เค็มแล้วจะกินทำไมล่ะครับ
เค็มเค็มน้อยเค็มน้อย
เค็มน้อยก็ใส่ให้มันมากๆก็เค็มมากเลยครับ
อันนี้เอาไว้คลุกข้าวได้ไง
อ๋อกินข้าวคลุกกับน้ำปลาแล้วเหรอครับ
อ่ะ ใช่ใช่สามขวด
ทำไมน้ำมันน้ำมันพืชถึงสามขวดด้วยครับ
นะ มันมีสองแบบคือแบบ
แบบที่หนึ่งคืออะไรครับ
แบบผัด
อ๋อผัด
แบบทอด
อ้าวถ้าผัดกับทอดมันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่ไม่เหมือน
มันก็ใส่น้ำมันเหมือนกันเหรอครับ
อ่ะ ทอดมันกรอบ
อ๋ออ้าวเอานี้ไปทอดจะไม่กรอบเหรอครับ
อ่ะยังทอดไม่กรอบหรอก
จริงเหรอครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูถ่ายให้ดูไอ้เหี้ยกูอยากจะรู้เหมือนกันกูจะทอดไก่เนี่ยให้มันเหมือนกันเนี่ยเอาตรงต่อไปครับต่อไปคืออะไร
เออใครอยากรู้
อ่ะต่อไปนี่ไข่เราต้องหนุน
ไข่ไก่ผมถามหน่อยทำไมคุณจะเก็บรางไว้ทำไมเยอะแยะครับเนี่ยไปบุบ้านแล้วไงครับฮะ
ไม่ใช่หนุนให้มันสูง
อ๋ออ๋อทำไมหยิบไม่ถึงมันห่างกันแค่แค่นี้คุณหยิบไม่ถึง
ใช่ ไม่ได้มันลงไปต่ำเดี๋ยวดูอะไรหล่นลงไปแตกมองไม่เห็น
อ๋ออ๋ออย่างงี้ตกไม่แตกอย่างงี้ตกใส่ไม่แตก
เฮ้ย ไม่ได้
นั่นไงก็แตก
นั่นแหละวันบุบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้ตกไปก็แตก
วันวันบุบเนี่ย บุบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ ก็แตกคือเก่า
ไม่ใช่ก็แล้วไปทำหล่นทำไม
เอาก็แม่ก็ทำไมแม่บอกว่าถ้ามันหล่นมันไม่แตก
ไม่ไม่ใช่เรามอง
อันนี้ทำไมพิธีกรอะไรทำไมมันดุจังวะ
ที่กรอะไรวะ
โอเคสรุปว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับและแล้วครัวไทยก็เป็นรีวิวเสร็จเรียบร้อยโปรดติดตามชมตอนต่อไป
อ่า
อี พี สองครับผมเอาเอาเอาเต็มเต็มเลยใช่ไหม
เฮ้ยพอแล้ว เอาเต็มเต็มเลย
มาเรามาดูครัวนี้กันครับครัวนี้หลักแสนมาครัวนี้ที่พี่ยิ้มขอไว้
นี่
สี่หมื่นห้าพัน ไลค์อ่าขอ
อ่า
สี่หมื่น ไลค์ทุกคน
เออสี่หมื่นไลค์ป่ะ
เออแล้วเดี๋ยวจะทำครัวเป็นแบบนี้เลย มันก็เลยออกเป็นครัวนี้นี่
เย้มา
เหนื่อยหน่อยนะคนดี รับหน้าที่ยิ่งใหญ่ แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน
และนี่ก็คือครัวในความฝันของแม่ลีที่เขาไปชี้ชี้ชี้มาซึ่งไม่ใส่อะไรเลยกูวางถั่วไว้สามเม็ดวางถั่วไว้แค่นั้น
ใช่ใช่ เอฟ ซี เขาส่งมาให้เขานี่
อ๋อ
อะไรอะอินทผลัม
นี่โอ้โห ตั้งโชว์แบรนด์เลยนะครับ
นี่นี่อะไรอินทผลัมโปรโมทให้เขาหน่อยดิ
อ่า เนี่ย
แบรนด์สนิทนะครับ
อ่านี่เลย
อ่าสนิทกันสนิทกันอ่าเราก็รีวิวให้ไปเราไม่เคยได้ตังค์ส้นตีนอะไรกับใครเขาเลย
อันไหนดูเลยอันนี้
นี
อันแน่
่เป็นไงเป็นไงออกแนวอเมริกามีป๊อปคอร์น
่ อ่ามีป๊อปคอร์นให้แม่ให้แม่เขา present ดิให้แม่เขา
นี่ อ่ะเดี๋ยวให้แม่รีวิวหน่อย
present ดิเออ
คืออะไรบ้างนะครับวันนี้
อ้าว
พิธีกรจะเป็นคนคอยยิงคำถามอย่างเดียวใส่อะไรบ้างครับคุณอาลีครับ
ยังไม่รู้เดี๋ยวถ่ายมาได้ก่อน
ตะตะเกียบไว้กินหมูกระทะ
ตะเกียบตะเกียบที่มันเหลือที่หมูกระทะไง
อ่า
นี่ดูนี่เนี่ยขนมเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวไป
เบิ้งบวยอะไรต่าง
อะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะไปหมดรีวิวแบบรวบรัดรวบรัดขอดูด้านล่างหน่อยขอดูข้างล่างหน่อย
เที่ยว รวบรัดรวบรัด อันนี้ยังไม่มีอะไรเลยเพราะว่า
อ๋อ
ลูกลูกชายของคุณชอบมาเปิดทุกเช้าเลยจะใส่มีดใส่ช้อนไม่ได้
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีอะไรเลย
แมงมุม
ด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ยังยังมียังยังไม่ได้ย้ายแม่ยังไม่ได้ย้าย
อ่าเตา
อืม
อยู่ข้างในอีกเยอะ
เตาเติมนะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือตู้เขาเรียกอะไร
นี่คือตู้ของแห้ง
เขาเรียกว่า
เสบียง
เสบียง
อ่า
ที่เราจะซื้อมาแล้วตุ้น
ตุนอาหาร
มาม่าปลากระป๋องนี่มาดู
ปลากระพง
นี่เห็นไหมมาม่า
อ่ามาม่า
ปลากระป๋องของใช้แห้งๆเยอะแยะนี่
เวลา เวลาตังหมดเราก็มา
ใช่ใช่
มาม่า
อันนี้คือไอ้นั่นเขาเรียกอะไรเราตุนเสบียงไว้ต่อยเล็ดต่อย
ซึ่งเรา ต่อมา
ต่อยเล็ด
ด้านนี้โอ้โห ไม่กล้าเปิดเลยกลัวงูเห่า
ทำไมล่ะ
วางเสียของหมดเลยมีไดร์เป่าผมด้วยเหรอ
เสียที่ไม่ไม่รู้ของใครเอามาวางไว้
เฮ้ยคุณต่อยเจอแว่นใหม่แล้วครับโอ้โหเดี๋ยวคุณ
เต็มเลยนะคะทุกคน
นั่นน่ะ
ต่อยขอเปลี่ยนแว่นหน่อย
เห็นไหมถ้าเจอ
ค่อยดูมีความรู้ขึ้นมาหน่อย
แม่ใส่ช้อนใส่
อืม
ไอ้นี่ไว้ไง
บ้านทั้งบ้านกินอยู่สามคันเองนะช้อน นี่บ้านทั้งบ้านกินอยู่สามคัน
ไม่ใช่ บอกว่าแม่ยัง
ตะเกียบอันเดียว
เออตะเกียบไปยัน
เก็บอยู่ในนั้นเป็นเข่งเลยไม่เอามาไว้มาเอามาไว้อันเดียว
เออ ให้
ให้ดูให้มันดูมีกิมมิค
เท่ๆ ให้ดูมีอะไร
มีกิมมิค
อ่าอะไรตู้ข้างบนล่ะตู้ข้างบนล่ะ
ข้างข้างบนยังไม่โดน
ต้องหมด
อ๋อมีแก้วแก้วต่างๆ
นี่เหยือกนะฮะเหยือกเหยือกเหยือกอ่าเหยือกเหยือกพี่เยลที่อยู่ในคลิปนะครับ
เยี่ย
มันเปิดมันใส่อะไรไม่ได้เลยอะเพราะว่าลูกชายคุณมาเปิดทุกเช้าเลย
นี่ก็แก้วกินเบียร์นะฮะ นี่คืออะไรครับคุณอาดีครับ
แป้งมันแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า
นี่นี่นี่อยู่มีอยู่ถาดเดียวใส่ถ้าตู้ใหญ่เชียว ทางคิงได้ confirm มาแล้วว่าไม่แตกไม่หัก
อ่า
รับน้ำหนักได้สูง
แม่ก็เลยนอนเลย
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวนอนให้ดู
เฮ้ยตัว
มันต้องไม่พังทีวะ
ไม่พัง ยังไงก็ไม่พัง
จะปิดคลิปเพียงแค่นี้เลยนะ ลงมา
สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นครบถ้วนแล้วเนาะต้องขอบคุณทุกคนนะครับแม่ขอบคุณเขาเร็วขอบคุณทุกคนก่อนเร็ว
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
อ่าขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้แม่ลี
ที่ ที่ทำให้แม่ลีสานฝันเนี่ยสานฝันให้แม่ลีเนี่ย
ใช่
สานฝันหมดเลย
ถ้าไม่มีทุกคนกด Subscribe มาให้แม่ลีไม่มีทางได้แน่นอน
ใช่
พี่ยิ้มก็
นะครับ
ชาตินี้แม่แม่คงไม่
ไม่มีทางแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
ได้ ชาตินี้แม่คงไม่ได้รอหวังรอลูกชายก็คงไม่ได้
ใช่นะครับคุณลูกชายก็ไม่มีเงินนะครับ
ลูกชายก็ไม่มีเงินซื้อให้
ใช่นะครับนี่ก็ยังกู้บังมาอยู่เลยนะครับคลิปนี้เราไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
เดี๋ยวฝากหน่อยฝากชุดครัวของใคร
ฮะ ฝากชุดครัวของ King Kitchen ไปหาดูซื้อกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าไทยวัสดุบุญถาวรโฮมโปรนะครับร้านค้าวัสดุชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครสนใจนะครับเข้าไปกดเลือกชมเลือกดูเลือกซื้อแล้วก็ไปซื้อของจริงกันได้เลยอ่าง่ายๆครับเดี๋ยว
ชั้นนำทั่วประเทศ
รับรอง
นี้แล้วเดี๋ยวพี่เขามาติดให้อ่าวันนี้เราก็มารีวิวให้ครบแล้วครับสำหรับครัวแม่ลีนะครับก็ปิดตำนานครัวใหม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยด้วยนะครับต้องขอบพระคุณทุกคนมากครับที่ทำให้มีวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับชอบคลิปนี้นะครับอ่า
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนนะคะ
คลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปของเรา on ทุกวัน อังคารพุธศุกร์อาทิตย์ เวลาเที่ยงตรงนะครับ แล้วเจอกันทุกวันในเวลาที่กำหนดนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สัตว์ร้อนชิบหาย
อ้าว